นี่นะคะทุกคนตอนนี้นนท์ก็เตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น finish look ของวันนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เราว่าเราน่าจะต้องมีการเซอร์ไพรส์เพลงนิดนึงเราน่าจะไปซื้อเค้กไอติมให้กับเพลงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็รอส้มๆนะคะมารับเรา ก็ เช็คความเรียบร้อยไปเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆ แต่ก็จะเป็นวันนี้เราก็จะ ขึ้นกันคืนแต่ก็แบบประมาณนี้มันร้อนเนี่ยเสื้อมันแบบจะมีความเป็นตะคงตะไคร้นิดนึงอันนี้คือเมดเรานะคะไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ พร้อมไปมากๆแล้ว โอเคทุกคนค่ะ ไปดูว่า เราจะทำอะไรต่อค่ะ Let's go นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาซื้อเค้กให้เพลงนะคะ มาทางนี้ดิ Day to you Happy birthday to you
อ้าวอยู่ด้วยกัน
อ่ะอย่าเอาเดี๋ยวจุดให้เป่าเดี๋ยวจุดให้เป่า
จุด
มึงมันตลกอ่ะ
เอ้ย คบเราไม่ได้เลยใช่ปะ
อ้าว
อุ้ยไอติม เห็นนั่งอยู่นานแล้วนะ
อ้าวเหรอ
เห็นแต่มึงเดินมาแล้วค่ะกูแค่
Happy birthday ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางกันมาได้ประมาณ1/4ของงานปาร์ตี้นี้แล้วนะคะ คือ ตอนนี้เราก็แบบว่ากำลังเข้าที่ซึ่งเอาตัวไหมเราก็กินน้ำปกติ เราก็กินโค้กอะไรปกติ แต่แค่แบบว่ามันอาจจะแบบเมานู่นเมานี่ เอ้ย แค่จะแบบว่าดื่มด่ำกับบรรยากาศอยู่นะคะตอนนี้ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่คือน้ำนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นพิงกี้ค่ะ แล้วก็เป็นใบไผ่ค่ะ อันนี้เป็นเพื่อนของเพลงนะคะ ซึ่งอันนี้พวกก็มาวันเกิดเพลงหมดเลย
เดี๋ยวก็เป็นเพื่อนของนนท์แล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
ทุกคนเป็นเพื่อนนนท์ ถูก
นี่นะ
เออ อย่ากันซีนได้ไหม
ทุกคน happy birthday วันเกิดเพลงเร็วไปพ
Happy birthday นะเพลง
เพลงสุขสันต์วันเกิดนะ
ขอให้มีความสุข อุ้ยสวยอ่ะ
เนาะ คือเราจะต้องเก็บเพราะว่าตอนนี้เราเดินทางประมาณ1/4ของปาร์ตี้แล้ว
น่ารักอันนี้แค่19
อันนี้แค่1ก้าวรออีก3ก้าวแล้วสภาพคน walk จะเป็นไง
ชีเสิร์ฟน่าจะไม่ไหว
โอเค เจอกันเจอกัน
น่ากลัว
คุณนาค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก้าวมาได้2/4ของทริปแล้วค่ะ2/4แล้วค่ะ ทุกคนเริ่มอยู่ไม่นิ่งแล้ว นี่เห็นไหมคะทุกคนเริ่มอยู่ไม่นิ่ง คือทุกคนเริ่มที่จะแบบมีการ movement เกิดขึ้น ซึ่งไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันจะสามารถออกอากาศได้ไหม
เอ้า ทำไม
คุณคิดว่าออกอากาศได้ไหมคะ
ได้
นี่นะคะเรามาจากช่องอะไรคะ ช่อง Chanonny
ฉันนี่
Chanonny คือซึ่งเจ้าของวันเกิดอยู่แบบว่าไม่เป็นไรเลย say hello กล้องเร็ว อันนี้นะคะคือเจ้าของวันเกิดเป็น birthday party เพลงนะคะ แล้วก็เพื่อนเพลงค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเพื่อนใหม่เหรอคะชื่อเปรมค่ะ ที่มีเชวเคมีวะ เลิศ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  ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กินโค้กกันธรรมดามาก โค้กธรรมดา ธรรมดาแบบไหน ตอนนี้เราน่าจะแบบอุ้ย ตอนนี้เราน่าจะมึนน้ำตาลนะคะทุกคน แบบ high sugar เกิน ที่รู้สึกว่า low sugar อยู่ก็จะเป็นแนนกับนิว แล้วก็มุก แล้วก็บิวน่าจะแบบประมาณ medium sugar นะคะทุกคน ส่วนเรานะเป็น low sugar เป็น zero sugar เราจะไปสัมภาษณ์ใครดีคะทุกคนโหวตกันมานะคะ มาไหมนิว เราจะไปสัมภาษณ์ใครดีคะทุกคน ทุกคนช่วยคิดคำถามนะคะ แต่เรามีคำถามอยู่ในใจแล้วว่า เรานะคะจะสัมภาษณ์เรื่องอะไรดี ทุกคนเดี๋ยวมาติดตามนะคะว่า หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราเดินมากันที่3/4แล้วนะคะ ซึ่ง นี่นะคะ
เราก็สลบไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพิงกี้นะคะ เราแบบว่าเป็นสาวโสดกันนะคะ โสดแค่วันนี้พอว้ายแรงมากคุณ
เออไม่ได้
ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาเดินทางกันมาถึง 3.5 ส่วน 4 ของคลิปแล้วนะคะ
ฮะ อ๋อคือใกล้จะสี่แล้ว
แน่แน่ ให้ไป birthday เพลงหน่อย มึง เอา
Happy birthday จ้า
อวยพรเพลงหน่อย
ขอให้มีความสุขมาก
Happy birthday ค่ะ Happy birthday
อวยพรเพลงหน่อย
Happy birthday ขอให้เพลงสวยๆรวย
ว้ายต้องเซ็นเซอร์อีกแล้ว
ๆมี เขาเรียกว่าอะไร เลอร์อะ เออแซ่บๆอ่ะ
อ่ะให้ birthday เพลงหน่อยค่ะ
ขอให้เพลง มีความสุขมาก ๆ เพลงโชคดีมากที่เจอพวกเรา
ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึง final แล้วนะคะ ก็เป็น4/4แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทุกคนก็เหมือนแบบว่า เริ่มที่จะhigh sugar แบบ very very high แล้วนะคะ ก็สลบไปแล้วหนึ่ง ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ นี่นะคะ เป็นแป้ง อุ้ยแป้งสวยอ่ะ คุณนะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็เหมือนแบบว่ากำลังแบบว่าทยอยกลับกันเนาะถ้าหาดบางแสนก็เอ้ยหาดวอนนะคะ ก็แบบว่ามีลมเนาะก็หนาวมากสุดท้ายนี้นะคะ เราขอให้เพลงนะคะ เจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขมากๆ แล้วก็
ไม่แต่เพลงอยู่ไหน
มีเพื่อนแบบเราตลอดไป ไม่ทิ้งกัน เราจะอยู่ถึงปี 4ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ทุกคน ทุกคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วทุกคนก็อย่าลืมอวยพรให้เพลงด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันเจอกันเจอกัน คุณน้าเกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้ Oh my god Oh my god คุณน้าเกิดอะไรบนโลกใบนี้ Birthday Happy birthday to you Happy birthday ไปหาวาร์ปกันเองนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราลง YouTube น่าจะมีคนไปแจกวาร์ปอยู่ ดังนั้นทุกคนไปติดตามวาร์ปกันนะคะ